พร้อมเพรียงนะครับซึ่งอนุรักษ์ ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมและชุดนะครับขอกำหนดว่าไม่เกิน
ขอขอท่านสมาชิกอบตนะครับ ครับนี้ ย้อนไปในเมื่อประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ปี
ที่หนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เข้าประกวดนะครับเป็นคณะศิษย์เก่า
อาช่วงสักหานาทีเนาะ
ที่สร้างสีสันนะครับ
พอพอพอให้กำลังใจกันเนาะ ที่พวกเราจะน้อมกายน้อมใจ รวมใจรวมจิตส่งไป
อนุรักษ์ประเพณีของไทยเรา ภาพขบวนนะครับ
ทั้งพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้รู้สึกยินดี อย่างยิ่งที่ภาพเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแต่มันสะท้อนถึงความรู้สึกนึกคิด
กรรมการจัดงาน และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนมดงรักการส่งเสริมการท่องเที่ยว อนุรักษ์ประเพณี
วัฒนธรรม อำเภอพนมดงรัก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บาท และองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลางจำนวน สามแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น บาท
ไป ทำเรื่องอื่นก็อยากจะส่งเสริมให้ มีการเรียนหนังสือให้มากขึ้น
ภริยาผู้นำชุมชนนะคะได้ออกท่าให้ฝึกซ้อมนะคะแล้วก็สำหรับการแต่ง
นางลำสุดยอดครับ ก็ฝากไว้กับคณะกรรมการนะครับหลังจากนี้เราก็จะมี เสียงพิณนี่มันสุดยอดเลยเนาะ เทพยดาป่าดิน ป่าแดงนางไง ทรงใจ
แบบเลยนะคะ สำหรับ หมู่สองนั้นนะคะก็
มี ขบวนนะครับประกอบอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นขบวนที่สามนะครับซึ่งเรามีการประกวดนะครับส่งเข้าประกวดสามขบวนด้วยกันนะครับ มีบุญบั้งไฟก็เชิญชมได้นะครับเป็นการบูชาพญาแถนนะครับที่จะประทานฝนฟ้านะครับสู่ ให้กับพวกเราประกอบกิจกรรมนะครับทำนาทำสวนทำไร่นะครับต่อไปนะครับ
เสียงเพลงดังกระหึ่มเข้ามาแล้วนะคะเป็นเสียงเพลงของคณะ
ได้รับเกียรติจากท่านประธานที่ให้คะแนน